สู้ๆนะ
คุณนายก็สู้ๆนะครับ
เออขายดีๆนะ
ผมก็ขายดีๆคุณนายท่านก็ขายดีๆนะครับ
นั่นไง
กำลังใจให้ขายออกเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ดีอาลีก็เหมือนกันนะ
เยอะๆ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 บาย
บ๊ายบาย โรตีก่อนเลยนะวันนี้นะ
ครับ
อ่ะ นี่ มีแต่คนแบบนี้มาชอบ เอฟ ซี นะคะเหมือนได้ค้าเป๊ะเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องราวดีๆในหนึ่งวันของพี่ปู เอฟ ซี พี่ปูเองแล้วก็จะมี เอฟ ซี คนหนึ่งที่แบบชอบปั่นจักรยานแล้วจะมาขอเสื้อพี่ประจำนั่นก็เป็น เอฟ ซี ชื่ออะไรนะเสริม ที่ เอฟ ซี พี่น่ะ ที่มันแบบปั่นจักรยานมาทุกวันแล้วมันก็เรียกพี่ทุกวัน ชื่อวีระมันชอบปั่นจักรยานไปกับปั่นจักรยานมามันชอบมาขอเสื้อเสือมึงยังเสริมเสือมึงยังไอ้กูน้ำแนวอ่าเดี๋ยวก็ให้ไปนะคะไม่ได้อยู่โรงเกลือเลยก็ใส่เสื้อทีมเดียวกันทุกคน